รู้แล้วรวยกับลุงอ้วนพรชัยเกษตรกลับมาแล้วนะคะ พร้อมกับปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำหรือไคโตซานน้ำดำ PC ที่เป็นเคล็ดลับให้ทุกท่านที่กำลังเพาะปลูกพืชต่างๆ ไม่ว่าคุณจะปลูกอะไร ก็สามารถนำปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำหรือไคโตซานน้ำดำ PC ของเราไปใช้ได้ค่ะ เรียกว่าคุณประโยชน์ต่างๆ ครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งผู้ที่กำลังเลี้ยงสัตว์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำก็นำไปใช้ได้ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าจะนำไปใช้ได้ทุกอย่างจริงหรือ เอาเป็นว่าในทุกๆวันค่ะสำหรับผู้ฟังที่รับฟังรายการรู้แล้วรวยกับลุงอ้วนพรชัยเกษตรนะคะ ท่านก็จะได้รับรู้เคล็ดลับที่ขอบอกค่ะ ว่าลุงอ้วนไม่มีกักจริง ๆ อยากรู้เคล็ดลับการนำไคโตซานน้ำดำ PC ของเราไปใช้ปลูกอะไร เลี้ยงสัตว์อะไร ก็มีคำตอบได้ที่นี่ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะ นอกจากนี้ในช่วงต่างๆนะคะ ที่แต่ละวันเราจะนำสาระดีๆมาฝากกับผู้ฟังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงลุงอ้วนชวนคุยนะคะสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรนะที่รับฟังรายการกันอยู่ แล้วก็ฝากคำถามมาให้กับลุงอ้วนได้มาไขข้อข้องใจนะคะ ก็จะได้รับคำตอบในช่วงนี้แหละ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งช่วงของเราด้วยนะคะสำหรับช่วงรู้จริงใช้จริงรวยจริง ก็จะเป็นช่วงที่พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศค่ะ ที่นำไคโตซานน้ำดำ PC ของเราไปใช้จริง ๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จกันมามากมาย ก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์ต่างๆ ให้กับผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ
ปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำ PC ของดีที่ท้าให้ลอง ยี่สิบสอง ปีที่ยืนเคียงข้างเกษตรกรทั่วประเทศ คุมเชื้อรา ฆ่าเชื้อโรค ปรับ pH ดิน ให้ปลดปล่อยแร่ธาตุโปร่งร่วนซุย ขยายรากสร้างกิ่ง ต่อยอด เพิ่มผลผลิต เพิ่มเปอร์เซ็นต์ แป้ง น้ำตาล ไขมัน น้ำยาง บำรุงผล ป้องกันเพลี้ย หนอน แมลง ปลอดภัยต่อคนและสิ่งแวดล้อมล้อมล้อม
สวัสดีค่ะ คุณประยงศักดิ์
ครับ สวัสดีครับ
คุณประยงศักดิ์อยู่ที่ไหนคะ
ผมอยู่อำเภอโนนแดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับตัวแทนกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานร่มเกล้าครับ
คุณประยงศักดิ์มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ไคโตซานน้ำดำ PC ไปปลูกอะไรคะ
ใช้เริ่มแรกที่ที่ได้พบปะกับลุงอ้วนเนาะครับ
ค่ะ
ที่นี่ทวิศักดิ์ก็แนะนำแนะแนวมาว่าใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์น้ำดำเนี่ยได้ผลผลิตได้เยอะ
อืม
แรกๆผมก็ไม่เชื่อเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
พอมาทำดูมาใส่ข้าวที่แรกใส่ข้าวแล้วก็เลี้ยงปลาให้ปลากินผสมกับหัวอาหารให้ปลากินประมาณสามฝาต่อหัวอาหารหนึ่งลูกเนี่ยฮะผสมน้ำคลุกเข้าใส่กันแล้วก็ให้ปลากินปลาก็ไม่ตายนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวค่ะพี่ประยงศักดิ์ไคโตซานน้ำดำตัวเดียวกันเนี่ยนะคะ ที่พี่ไปใช้ปลูกข้าวด้วย
ครับ
แล้วก็ใช้เลี้ยงปลาด้วย
ครับ ครับผมครับ
อ๋อ แล้วคือพี่ปลูกข้าวมาก่อนใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันถึงข้าวก่อนกันแล้วกันเนาะ ข้าวของพี่ประยงศักดิ์เนี่ยปลูกข้าวทั้งหมดกี่ไร่คะ
ประมาณแปดไร่นะครับ
แปดไร่ตอนนี้ที่พี่ใช้ไคโตซานน้ำดำพีซีมาเนี่ยพี่ใช้ปลูกไปกี่รอบแล้วคะ
เพิ่งรอบแรกเพิ่งเก็บเกี่ยวไปนะครับ
เพิ่งรอบ แล้วที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปครั้งล่าสุดเนี่ยแปดไร่ของพี่เนี่ยได้ข้าวเท่าไหร่คะ
ครับ แปดไร่นี่ได้ห้าเกวียนกว่านะครับ
อ๋อห้าเกวียนกว่า
ครับแปดไร่นะครับเป็นข้าวมะลิครับ
ค่ะ แล้วก่อนหน้าที่พี่จะมาใช้ไคโตซานน้ำดำพีซีเนี่ยแปดไร่ของพี่เนี่ยพี่เก็บเกี่ยวผลได้เท่าไหร่คะ
ไม่เกินสามตันกว่านะครับ
อ๋อประมาณสามตันกว่าๆอ๋อแล้วที่มันได้ผลผลิตน้อยนี่มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
อืมสามตันกว่าเองครับ ก็ไม่ทราบนะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเป็นใส่ปุ๋ยเคมีมันต้นต้นก็ต้นสวยนะครับแต่น้ำหนักเม็ดไม่ได้
อ๋อน้ำหนักเม็ดไม่ได้
อืมเม็ดไม่เต็มครับเม็ดจะไม่เต็มอย่างนี้รวงคอมจะหักนะครับ
ค่ะ แต่ว่าหลังหลังจากที่เปลี่ยนมาใช้ไคโตซานน้ำดำ
อันนี้
PC ด้วยเนี่ยผลผลิตพี่ก็ได้เพิ่มมากขึ้นจากจากสามตันกว่าๆเนี่ยก็เป็นเท่าไหร่นะ
ครับ เพิ่มมากขึ้นครับ ห้าตันแปดร้อยกว่ากิโลครับ
ค่ะแล้วที่พี่สังเกตได้เลยเนี่ยว่าความแตกต่างระหว่างก่อนที่พี่จะมาใช้ไคโตซานกับพี่นำไคโตซานน้ำดำมาใช้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะต้นข้าวของพี่
ครับ ครับ ทุ่งข้าวจะแข็งแรงกว่ากันครับแต่มันก็ไม่สวยเท่าไหร่นะต้นก็ไม่สวยไม่เขียวเท่าไหร่หรอกเป็นเป็นเหลืองๆอ่ะ
ค่ะ
แต่ผลผลิตจะไม่มีรวงโรคคอรวงหักอะไรเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าข้าวพี่ไม่เป็นโรคว่างั้นเถอะ
ไม่มี ยังไม่เป็นโรคครับ
อ่าแต่ก่อนนี้ที่พี่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยคือเจอโรคเหมือนกัน
การเป็นโรคครับมันจะเป็นโรคพวกใบแห้มใบอะไรเนี่ยพอใส่ปุ๋ยไปปุ๊บก็หายนะ
อืม อืม
ใส่ปุ๋ยไปมันก็หายเหมือนกันพอพ่นยาเออยิ่งดีขึ้นอ่าเนี่ย
ก็คือต้องต้องหนักปุ๋ยหนักยาว่างั้นเถอะแต่พอพี่มาใช้ไคโตซานนาโนพีซีแล้วก็คือไม่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเลยอ่าปุ๋ยก็ไม่ต้องยาก็ไม่ต้องใช้แค่ไคโตซานนาโนพีซีเนี่ยข้าวของพี่ก็สมบูรณ์แข็งแรงแล้วว่างั้นเถอะ
ครับผมครับ ครับผมครับใช่ใช่ ครับผมใช่ใช่ใช่
อ่าก็พอใจไหมสำหรับในส่วนของข้าว
พอใจครับ
พอใจเนาะพอใจแล้วก็เลยนำมาใช้อย่างอื่นด้วยใช่ไหม
เลยครับ ครับไม่ใช่อย่างอื่นใช้กับหมูที่มูลหมูก็ไม่เหม็น
อ่า เหรอ
อ่าเออครับถ่ายก็ไม่เหม็นนะเออสี่สิบห้าตัว
โอ้ถ้ากลิ่นออกมานี่แรงแรงพอดู
อ่า หมูนี่ใส่ให้หัวหารอย่างเดียวเลย
พี่นำไคโตซานนาโนพีซีมาใช้เลี้ยงหมูเนี่ยพี่เลี้ยงยังไง
ผสมน้ำครับใส่ประมาณสามฝาเช่นกันที่ใส่อ่างน้ำให้กินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ให้มันดูดอ่ะแล้วก็เอาไคโตซานใส่วันละสามฝาสามฝา
ค่ะ
ให้ตลอดเลย
แล้วเป็นไงบ้างคะหมูพี่เป็นไงบ้าง
หมูก็ไม่ถึงสี่เดือนเลยจับขายได้นะครับ
หรอกี่โลอะพี่สี่เดือน
เออไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าแปดสิบกิโลครับ
แล้วที่บอกว่าถ้านำไคโตซานนาโนพีซีไปใช้เนี่ยกลิ่นขี้หมูหรืออะไรเนี่ยจะน้อยลงไปเลยใช่ไหม
ครับ เออน้อยเลยครับน้อยอย่างมากเลย
อืม แล้วเขาแข็งแรงดีใช่ไหมแค่กี่เดือนเนี่ยน้ำหนักตั้งแปดสิบอะเนาะ
ครับ ครับแปดสิบขึ้นนะครับ
โอ
เป็นร้อย้ก็มี
เอ๊ะพี่แล้วหมูเนี่ยหมูเนี่ยมันเลี้ยงเลี้ยงยากไหมมันเจอโรคเจออะไรบ้างไหม
ร้อยก็มี ก็เจอเหมือนกันนะฮะมีโรคเหมือนกัน
หรอส่วนใหญ่มันจะเป็นอะไรอะพี่
แต่มันก็ต้านทานโรคได้นะครับผมว่าคงจะต้านทานโรคได้เป็นอย่างดีเลยนะครับมันเลี้ยงสองเจ้านะพ่อใหญ่นายคนหนึ่งเป็นรองประธานผมผมเป็นประธานกลุ่มแปลงนาปานี่นะครับแปลงนาปานี่เขาก็ให้เป็นเป็นเป็นผู้นำแล้วให้ใช้ตรงนี้ตอนนี้ผมลองทดสอบอยู่ว่าเนี่ยทำนาโยนประมาณสามไร่กว่ากว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็จะโยนวันนี้แหละ
แล้วสิ่งที่พี่นำไปเลี้ยงต่อไปนั่นคือเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาครับ
พี่เลี้ยงปลาอะไรคะ
ปลานิลกระชังครับยี่สิบกระชังครับ
อ๋อ อ๋อยี่สิบกระชังแล้วคิดยังไงอะถึงนำไคโตซานนาโนพีซีมาเลี้ยงปลา
ก็ชื่อว่าเป็นอินทรีย์ใช่ไหมครับมันจะไม่ต้องใช้เคมีฮะแล้วเนื้อมันจะแน่นเห็นท่านบอกงี้แหละเลี้ยงปลาก็ได้ท่านบอกแนะแนวมาท่านลุงอ้วนนะครับ
อ่า ใช่
แนะแนวว่าเลี้ยงปลาก็ได้ผมก็ทดสอบเลยผมก็ทดสอบมาให้กินเริ่มแรกก็ไม่เชื่อเท่าไหร่เนาะผมก็คุยกับท่านว่าที่ไปบ้านบ้านลุงจ้อยน่ะที่ว่าถ้าเลี้ยงปลาได้นี่โอ้ยผมจะไม้ลายจนเลยผมบอกงี้
ค่ะ ค่ะ เออ
อืมคุยกับท่านเลยนะเออผมก็เอามาให้กินเลยทีนี้
อ๋อ อ๋อตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มั่นใจเลย บอกว่าเออ
แต่ยังไม่มั่นใจมั่นใจ
ถ้านำไคโตซานน้ำดำ พี ซี มาใช้เลี้ยงปลาได้เนี่ยเขียนจดหมายลาจนเลยใช่ไหม
เออครับผมบอกงี้เลยนะ
<laughs>
คุยกับท่านอย่างนี้เลย ก็จริงๆนะผมเลี้ยงขายไปรุ่นหนึ่งแล้วท่านก็ได้มาได้มาทานปลานิลที่ผมเลี้ยงอินทรีย์อยู่นะดำๆอยู่นะ
อืมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่อย่างนั้นพี่ต้องเล่าแล้วล่ะว่าที่พี่เลี้ยงปลาเนี่ย มันเป็นยังไงถึงบอกว่ามันดีเนี่ยที่ที่ว่าไคโตซานน้ำดำนำไปเลี้ยงแล้วดีเนี่ยพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
มันจะรู้สึกว่าการขับถ่ายจะดีนะครับมันจะเปรี้ยวใช่ไหมจะมีรสเปรี้ยวไคโตซานของเราเนี่ยจะรสเปรี้ยวทีนี้มีเพื่อนคนหนึ่งเขาจะเลี้ยงไอ้มะขามเปียก
ค่ะ
ผมเห็นเขาแล้วเขาเลี้ยงมะขามเปียกขับถ่ายดีเขาว่าแต่ผมขี้เกียจขยี้ไง
อ่า
ขยี้ขยี้กว่าจะมันจะเป็นน้ำใช่ไหมฮะแล้วก็ไปใส่กว่าจะพ่นหัวอาหารได้ผสมหัวอาหารได้พอผมก็มาชิมนะเริ่มแรก
ค่ะ
วันหลังมาผมไปชิมน้ำดูผมก็กินกับตาลุงคนหนึ่งกินประมาณครึ่งฝาแล้วแบ่งกันคนละครึ่งแก้วผสมน้ำแก้วนึงกินเลย
อ่า อ๋อ เหรอ
<laughs> กินให้ทวีศักดิ์ดูเอ๊ะคนที่กินได้พวกนี้ผมกินเลยกินเลยลองกินดูทวีศักดิ์ก็ไม่รู้ว่าเอาอะไรใส่ไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าเออกินได้
เออ
ก็ดีนะผมว่าลองกินดูปลาต้องกินได้ทุกคนกินได้อย่างนี้
ค่ะ
ให้ปลากินผมเลี้ยงประมาณสี่เดือนมั้งได้ประมาณโลกว่ากว่าโลขีดขึ้นอ่ะโลสองขีดสามขีดถึงห้าขีดอ่ะ
อ่า หมาย หมายถึงว่าตัวหนึ่งเหรอ
ตัวหนึ่งอ่ะประมาณสี่ห้าเดือนนะประมาณห้าเดือนนี่แหละ
อ่า แล้วปกติที่พี่ไม่ได้ใช้เนี่ยพี่เลี้ยงกี่เดือนคะ
เลี้ยงประมาณเกือบหกเดือนเจ็ดเดือน
โอ้ถึงจะได้น้ำหนักเท่านี้ใช่ไหม
ถึงในคราวนี้ครับน้ำหนักที่จะเท่า
อืม ปลานิลเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ที่เราเจอในการเลี้ยงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนคะ
หนึ่งมันจะเป็นท้องโรคท้องบวมโรคท้องบวมมันพอมันกินเปรี้ยวใช่ไหม
ค่ะ
มันจะหายเลิกพอมันขับถ่ายดีหายเพราะการเป็นโรคท้องบวมส่วนมากจะท้องบวม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นแผลตามเจ็บเป็นแผลเป็นก็มีเหมือนกันมันก็คุมได้หมดทุกอย่างนะมองดูแล้ว
เอ๊ะเป็นแผลเนี่ยมันเกิดเนื่องมาจากอะไรเหรอคะ
ผมว่าน้ำนะอาจจะเป็นน้ำเดี๋ยวน้ำอะไรเนี่ยพอมันเลี้ยงกันเยอะเลี้ยงมันเป็นสี่ร้อยกระชังอะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าไคโตซานและดับพีซีเนี่ยเข้าไปช่วยตรงนี้ด้วยอ่า
ครับผม มีส่วนอย่างมากเลยครับ
ใช่ไหมแล้วพอใจไหมคะกับผลผลิตที่ได้
พอใจครับพอใจมากผมจะใช้ตลอดเลยนะ
เพราะว่าพี่ประยงศักดิ์นี่เขียนจดหมายลาจนไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผมจริงๆนะ
<laughs> ล่อนไปฉบับเดียวอยู่หมัดเลย
คุยกับท่านตั้งแต่ที่ไปหาลุงจ้อยครั้งแรกนะที่ที่พาไปดูงานเนี่ยที่ปาสวิตพาไปดูงานนั่นแหละคุยกับท่านโอ้อย่างนั้นผมรวยเลยจากนั้นมาผมก็ไม่เคยแต่ก่อนจะมุดดำน้ำเอาปลาตายอ่ะขึ้นมาเป็นปลาที่ว่าจมน้ำอยู่เนี่ยยังสดอยู่ใช่ไหมฮะอย่างปลานี้เนี่ยที่ตายใหม่ๆนะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หลังจากผมใช้มาปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้มุดน้ำทันทีเลยนะไม่ได้ดำน้ำเอาปลาอย่างนี้ทันทีเลยนะ
นะ
เนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยครับแล้วก็ตายปลาก็ตายน้อยลงครับเดี๋ยวนี้ประมาณประมาณสิบกระชังนอกผมตัวใหญ่นะตัวเล็กก็มี
ค่ะ
ตายประมาณวันหนึ่งบางทีก็ไม่ตายสักตัวตายก็ไม่เกินสามตัวแต่ก่อนนี้ก็ชังละตัวสองตัวนะครับถึงสิบตัวก็มี
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นโรคเข้านะครับอันนี้ไม่มี
อืม ไม่มีนะคะ
เนี่ยนี่รอบสองจะจับขายอีกแล้วเนี่ยก็ก็ดีใจมากที่ท่านแนะแนวมาเนี่ยผมดีใจอย่างมากเลยนะ
อ่ะสรุปแล้วประทับใจอะไรในไคโตซานและดับพีซีที่สุดคะ
คือ ประทับใจว่าคือให้ผลผลิตดีคุ้มค่ามากกว่าเงินนะฮะคุ้มค่ามากกว่าเงินอีกนะผมผมผมมองดูแล้วแล้วผมก็แนะนำสมาชิกผมอยู่ประมาณร้อยกว่ารายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเขาเห็นแล้วนี่ว่าเรานำมาใช้แล้วเราได้ผลใช่ไหม
ครับครับผม
อ่า เรียกว่ามีตัวอย่างให้เห็นกันจะๆเลย ก็เริ่มที่จะนำไปใช้กันบ้างแล้ว
ครับผม ครับนำนำไปใช้ครับนำใช้แล้ว
เอ๊ะ แล้วเรื่องต้นทุนการผลิตเนี่ยค่ะ ลดลงไปเยอะไหม
ก็ลดนะครับพอเราก็ไม่แพงนะฮะต้นทุนแต่ก่อนเนี่ยการเลี้ยงปลากระชังถ้าเลี้ยงซีพีสิบสองกระชังเนี่ยเขาจะใช้ซื้อยาเคมีใช้ซื้อยาเลี้ยงปลาเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกหมื่นบาทนะแต่ของผมใช้เนี่ยใช้ของลุงอุ่นของเราเนี่ย
ค่ะ
ไม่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 ถึงหมื่นนะ
เหรอ
อ่าไม่ถึงหมื่นนะครับ
ลดไปเยอะมาก
ครับลดเยอะมากครับ
อ่า แล้วก็ดูแลง่ายด้วยใช่ไหม
ครับครับ
ที่สำคัญปลอดภัยกับผู้ผลิต ปลอดภัยกับเกษตรกรด้วย
ครับครับผม
อ่า แล้วคนที่จะซื้อปลาของเราไปกินเนี่ย เขาก็มั่นใจได้ เขาก็ปลอดภัยไม่มีสารเคมีใช่ไหม
ครับ นะฮะครับแล้วก็มันก็ยังไงเนื้อก็แน่นดีนะเนื้อก็แน่นดีแล้วก็ตัวนี่สวยเขียนในลื่นดีโอ้ขึ้นมาเนี่ยผมมาขายรอบแรกที่ผ่านไปดีเชิญท่านมาทานด้วยนี่ลุงอ้วนมาทาน
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชาวเกษตรกรที่รับฟังอยู่นะคะ
ครับ
อยากจะโทรไปพูดคุย หรืออยากจะโทรไปติดต่อแหมอยากจะไปเห็นจังเลยเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูนะคะทำนาที่มีเคล็ดลับแบบนี้เนี่ยจะติดต่อไปเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
อ่า จะขอเบอร์โทรศัพท์พี่ประยงศักดิ์นะคะ
ครับ ครับครับได้ได้ได้ครับพร้อมทุกเมื่อนะครับเพราะว่าเราจะได้บอกต่อๆกันเพราะว่าเป็นคุณประโยชน์แก่สมาชิกของเราแก่เกษตรกรที่รู้เรื่องนี้แล้วเนาะมันจะไม่เป็นภัยไงกินอาหารกินปลากินข้าวก็ไม่มีพิษมีภัยอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ งั้นบอกได้เลยค่ะ
ครับผม ครับผมศูนย์เก้าสามสี่สองเก้าสามสองเก้าเจ็ดครับ
อย่างนั้นเพื่อนๆชาวเกษตรกรที่รับฟังอยู่นะคะ
ครับ
อยากจะโทรไปพูดคุยอยากจะโทรไปขอเคล็ดลับ
ครับผม
หรือว่าอยากจะเข้าไปดูถึงที่ถึงนากันเลยเนี่ย สะดวกเลยใช่ไหมคะ
ครับสะดวกเลยครับพร้อมทุกเมื่อครับมาทำอินทรีย์ด้วยกันเถอะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ประยงศักดิ์ค่ะ
ครับครับ ใช่ครับผมครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มั่นใจทุกคำยืนยัน การันตีจากเกษตรกรที่ใช้จริง ปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำหรือไคโตซานน้ำดำ PC ใช้ได้ทุกการเพาะปลูกยางพารา ข้าว มัน ปาล์มผักผลไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ ใช้แล้วพืชทุกชนิดสมบูรณ์แข็งแรง เชื้อโรคเชื้อราหายได้จริง ลดต้นทุนมากมาย ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ปลอดภัยทั้งผู้ปลูกและผู้บริโภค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 